สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับแอปที่กำลังเป็นที่นิยมของตอนนี้นะครับซึ่งดาราและศิลปินหลายๆคนกำลังเล่นกันอยู่นะครับกับแอปที่ชื่อว่า face app นะครับก็อย่างแรกเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับจากนั้นนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นคำว่าติดตั้งใช่ไหมครับแล้วเราก็กดปุ่มเปิดเข้าไปเลย แอปตัวนี้นะครับพี่ยังขอบอกนะครับว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคือคุณต้องมีเน็ตตลอดเวลาถ้าเกิดคุณไม่มีเน็ตเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้นะครับดังนั้นก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งแต่ว่ามันก็มีลูกเล่นก็พอสมควรนะครับอย่างแรกนะครับเราเข้ามาข้างบนเลยเห็นไหมครับรูปสาธิตนะครับกับรูปข้างล่างนี่เป็นรูปแกลเลอรี่ของเรานะครับเราก็สามารถเรียกรูปแกลเลอรี่ของเราออกมาใช้ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะถ่ายแบบใหม่ๆก็ได้นะครับก็กดไปที่ตรงกล้องโอเคครับพี่อันมากดใหม่ๆตรงที่ตรงกล้องนะให้มันดูเรียวๆนะครับเพราะว่าถึงเวลาใช้จริงอ่ะเราก็จะกดจากตรงกล้องนี่แหละเป็นหลักโอเคครับจากนี้มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่อันจะกดนะ แล้วกดเพื่อที่จะถ่ายรูปของเรานะครับจากนั้นระบบก็จะประมวลผลนะครับเราก็สามารถแต่งรูปได้เยอะมากเลยอย่างเช่นนะครับรอยยิ้มเห็นไหมครับหน้าเนี่ยอันนี้พี่อันไม่ยิ้ม พอพี่อันกดไปที่จิ้มนะครับตรงยิ้มอ่าฟันออกมาเฉยเลยแล้วมันก็จะมีตัวอื่นนะครับอย่างเช่นยิ้มกว้างนะครับหรือรูปเคราเงี้ย ถามว่ามันมีคำว่าโปรนั่นคืออะไรครับจ่ายตังค์สิครับดังนั้นนะครับพี่อันไม่จ่ายตังค์นะครับพี่อันยึดหลักว่าของฟรีโอเคนะครับ เติร์ดนะครับอ่าหรือว่าเป็นเคราเราสามารถใส่เคราเพิ่มได้ด้วยอ่าเห็นไหมครับเพิ่มได้ถ้าเกิดเราต้องการนะครับเราก็กดคำว่านำไปใช้ มีรูปแต่งอย่างอื่นด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่นิยมตอนนี้นะก็คือเรื่องเพศครับตอนนี้ที่ดังมากก็คือว่าในอินเทอร์เน็ตในช่วงนี้นะครับเขาจะนิยมนะครับดาราชายเปลี่ยนเป็นหญิงหญิงเป็นเป็นชายนะครับอย่างเช่นเนี่ยอ่ารูปพี่อั้นนะครับเขาก็จะนิยมวันนี้ ปุ๊บอ่าแล้วเขาเนี่ยลงในอินสตาแกรมนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงหน้าตาเราจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดเราจากดาราผู้หญิงเป็นดาราผู้ชายหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้อ่าสมมุติพี่อันนะครับอินเทนเนี่ยอ่ะพี่อันเอาหน้าอย่างนี้ไปแล้วกัน อ่ะเราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะอ่ะทรงผมสั้นนะครับ หรือทรงผมยาวก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายครับเพียงแต่ว่าต้องจ่ายตังค์เนาะถ้าเกิดคุณต้องการ option เยอะนะครับคุณก็จะเป็นที่จะต้องจ่ายตังค์ โอเคครับก็สามารถเปลี่ยนสีผมได้ด้วยนะสีผมครับก็เราก็ดำอยู่แล้วอ่ะมันก็จะ ได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับก็จะมีอายุก่อนหน้านี้ที่เขาจะนิยมเล่นเลือกเพศนะครับเขาจะนิยมเป็นอายุเป็นส่วนมากนะครับเราก็สามารถปรับอายุได้ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับระบบประมวลผลเห็นไหมครับนี่มันก็ขึ้นมาอายุหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบแก่มากนะครับเราแบบเอ้ยธรรมดาแก่น้อยก็ได้นะครับเห็นไหมอายุน้อยก็รอระบบประมวลผลนิดนึงนะครับ น่าเห็นไหมก็อ่ะสมมุติชอบอันนี้อ่ะก็กดนำไปใช้นะครับแล้วก็มีเลือกขนาดของหน้านะครับมีรูป นี่จมูกโตนะครับจมูกเล็กก็มี แต่ว่าที่เราได้ฟรีอย่างเดียวนะครับคือจมูกโต นอกนั้นก็ต้องจ่ายตังค์อ่ะหรือว่าเราอยากจะใส่แว่นเห็นไหมแว่นก็มีหลายอย่างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดแว่นฟรีมันมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง อ่ะกดรอนิดนึง นะครับ ก็มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็อ่ะหลักๆก็แต่งหน้านะครับ นี่แต่งหน้าได้หลายแบบ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะต้องการรูปแบบที่มันเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มีวิบวับวาวแต่งหน้าสองแต่งหน้าสามเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายตังค์เนาะ เพียงแต่ว่าพี่อันไม่ไม่เอาแบบจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็สามารถเลือกพื้นหลังได้นะครับ นี่อย่างเช่นในปุ๊บนี่ตึ๊ดนะครับ อ่า เป็นแบบถนนนะครับ แล้วเลือกระดับความเข้มได้ด้วยนะครับของภาพเรา หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบ นี่ครับทะเลก็ได้ อ่าสมมุติพี่เลือกทะเล โอเคครับ เห็นไหมครับ มีฟังก์ชันเยอะมากนะครับ สามารถตัดกรอบได้ด้วยนะครับ ปึ๊บนะครับ เอ้ยรูปทั้งหมดเนี่ย เอ้ยเราแค่นี้พอที่แบบว่าข้างบนเนี่ยฟ้ามันเยอะไปเนี่ยก็ตัดกรอบได้นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่มีลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปแต่งได้แบบสนุกสนานนะครับ เพียงแต่ว่ามันถ้าเกิดเราต้องการแบบเต็มรูปแบบก็ต้องจ่ายตังค์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่คนนิยมเล่นอ่ะ มันมีแค่สองอย่างนะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิงนะครับ แล้วก็จากคนแก่นะครับ แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดาราเล่นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นแบบอะไรที่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ดังนั้นเราก็เล่นแบบดาราไปก็ได้ครับ ว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์หรอก เราเอาแบบที่เนี่ยเปลี่ยนอายุไปก็ได้นะครับ เป็นอายุแก่ๆอย่างนี้ก็ได้ แต่ที่ดาราเล่นตอนนี้นะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิงครับ เมื่อก่อนเนี่ยดาราพี่จำได้ว่าเขาจะนิยมเล่นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคนแก่ แต่ปัจจุบันเขาเขานิยมเป็นเรื่องของเพศนะครับ โอเคครับพี่ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับผม